นะคะ เพราะว่าตุ๊กก็เป็นเด็กใหม่เนาะ เออเพิ่งหัดทำหัด เพิ่งหัดทำอะค่ะ ถึงเพื่อนๆจะบอกว่า เออ เธอไลฟ์สดได้แล้ว เธออย่างงุนเธออย่างงี้ แต่ยังเป็นเด็กใหม่อยู่ค่ะ ในช่องสีแดง เออในช่อง YouTube เพราะว่ามันมันมันยังใหม่อยู่ค่ะ มันทำอะไรไม่เป็นเลยจ้ะ มันยังส่งไม่เป็น ถ้าส่งได้อะส่งให้ทุกคนเลยจ้ะ ไม่หวงเด้อจ้ะ ไม่หวงเหรียญจ้ะ ไม่หวง ช่องนี้ไม่หวงเหรียญจ้ะ แต่ว่ามันยังส่งไม่เป็น คุณสุรชัย เอ่อ ครับผม บ๊ายบายครับ ลุงนง ขอบคุณนะครับ คุณสุรชัยสู้ๆหัวใจ คุณสุรชัยขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องตุ๊ก ขอบคุณนะคะ พี่หนวดขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ตุ๊กได้หนึ่งชั่วโมงแล้ว ตุ๊กก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ เอ่อ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจตุ๊กนะคะ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งกราบที่หัวใจนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะ เอ่อ เอ่อ เพื่อนๆ อย่าลืม เอ่อ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตุ๊กไปเยี่ยม เอ่อ คลิปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวตุ๊กกลับไปเยี่ยมนะ ถึงคลิปตุ๊กจะบ้าบ้าบอๆคลิปช็อตของตุ๊กถึงจะมันเป็นบ้าบ้าบอๆแต่ว่าก็ถ้าทิ้งหัวใจไว้ให้ตุ๊กก็จะไปหานะคะ หมวดยุทธบอกว่าป๊าดรู้ตัวป๊าดรู้ตัว รู้ตัวแล้ว คนนี้เองที่ขโมยดอกไม้ <laughs> ที่ขโมยดอกไม้ที่เมืองไทย ไปรู้ตัวแล้วสั้นดอกว่าสั้นดอกว่าสั้นดอกว่าไปขโมยเข้ามา ไปขโมยเข้ามา อืม ไปขโมยเข้ามาแล้วก็เอามาตากแห้ง ขโมยเขาแล้วก็เอามาตากแห้ง ไปขโมยเขามา มันมีหลายสีมากๆเลย เห็นไหม มันมีหลายสีไปขโมยเขามา บางคนถามว่า เออที่โปรตุเกสน่ะ มี มีขโมยไหม มันจะมีได้ยังไงล่ะ ก็ขโมยนั่งอยู่นี่เนี่ยขโมยนั่งอยู่นี่ เป็นคนเป็นขโมยที่ชอบดอกไม้มากๆ มันจะมีหลายสีมากๆ ขโมยเข้ามาเด้อจ้ะ บางคนถามว่า เอ๊ะ ขโมยมีไหมเนาะที่โปรตุเกสนี่เนาะ นี่แหละ นี่ขโมยตัวจริงนั่งอยู่นี่แหละ เสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่ เออเราเอามาเออเอามาตากแห้งนะจ้ะ ตากแห้งไม่ใช่ว่าตากยกตากไว้ อุ้ยฟ้าร้อง กลัว ตอนนี้เพื่อนๆ ตอนนี้ตุ๊กนอนอยู่ที่โซฟานะ นอนอยู่ที่โซฟาคนเดียว ฟ้าร้องฟ้าแลบ กลัวแหม โอ้ย เอาเดี๋ยวลงไลฟ์สดก่อนนะจ้า ยกมือขึ้นบายบายได้เลยจ้า นี่คือดอกไม้ที่ไปขโมยเขามานะจ้า คุณสุรชัยเอ่อบอกว่ากอดกอดจุ๊บจุ๊บ ตอนนี้ต้องลงไลฟ์แล้วเด้อจ้าตอนนี้อยู่คนเดียวเด้อจ้ากลัวมากๆเลย ฟ้าร้อง เออตุ๊กกลัวฟ้าร้องมากๆเลยฟ้าร้องแล้วก็ แล้วก็ฟ้าแลบอ่ะ กลัว เดี๋ยวตุ๊กขอนอนคลุมโปงก่อนนะคะ ลุงนง ลุงนงยกมือขึ้น bye bye แล้วขอบคุณมากๆนะคะ ลุงนงมีมือก็ยกมือขึ้น bye bye ขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณเอ่อสี่ล้านดวงตา ที่เข้ามาให้กำลังใจตุ๊กเด้อจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณนะตุ๊กลงไลฟ์แล้วนะ ฟ้ามันร้องค่ะตอนนี้อยู่คนเดียวมันเลยกลัวค่ะ นอนคลุมโปงนอนกับน้องหมาดีกว่า นี่ค่ะ นอนกับน้องหมาดีกว่าค่ะ ฝนตกหนักมากหนักมาก นอนกับน้องหมา เดี๋ยวนอนคลุมโปงกับน้องหมาดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายนะคะ รักทุกคนขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจตุ๊กขอบคุณมากๆนะคะเอ่อทิ้งจดหมายน้อยไว้แล้วแล้วเดี๋ยวตุ๊กไปเยี่ยมเด้อตอนนี้ตุ๊กก็กำลังตอบคอมเมนต์ ที่มันอยู่ในเอ่อ YouTube Studio นะคะกำลังตอบคอมเมนต์เพื่อนๆอยู่ แล้วเดี๋ยวตอบคอมเมนต์เสร็จแล้วเดี๋ยวจะออกมาจากเอ่อ YouTube Studio แล้วจะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไปทำอะไรไม่ได้นอกบ้าน เอ่อฝนมันตกค่ะแล้วฟ้าร้องมากเลย กลัวค่ะ มันต้องอยู่คนเดียวอีกตามเคยแหละเนาะโอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ